กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ฝ่ายวิชาการโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีนะครับได้จัดโครงการอบรมเยาวชนอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมครับ วันนี้ที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ฝ่ายวิชาการได้จัดโครงการอบรมเยาวชนอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมโดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวนหกสิบคนเข้าร่วมโครงการและมีสมาชิกชุมนุมรักสิ่งแวดล้อมโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าสมาชิกชุมนุมธรรมชาติจากโรงเรียนศรีอนุสรณ์มาร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้โดยการจัดโครงการในครั้งนี้เป็นการจัดอบรมเยาวชนเพื่อปลุกจิตสำนึกการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมนักเรียนที่เข้าร่วมจะได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมและตระหนักถึงปัญหาของสิ่งแวดล้อมต่างๆโดยโครงการนี้จัดขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะการเป็นผู้นำและเพื่อให้นักเรียนพัฒนาทักษะการคิดเพื่อการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมซึ่งในโครงการวันนี้ได้มีกิจกรรมสันทนาการและบรรยายให้ความรู้นอกจากนี้ยังมีการเข้าฐานทำกิจกรรมต่างๆอาทิทำ Mind Mapping จิตสาธารณะฐานโลกร้อนฐานภาวะผู้นำเป็นต้น